ทันทีที่เครื่องจอดสนิท หัวหน้าคณะสั่งให้เดินตามเข้าไป อย่าให้หลุดจากสายตา เพราะเขาจะต้องรีบไปจัดการเรื่องต่อเครื่องบินให้ทุกคนคอยอยู่ที่หน้าห้องน้ำ รวมตัวกันอยู่เหมือนที่สนามบินดอนเมือง โสภาและเพื่อนร่วมคณะเดินทาง คอยผู้นำทางอยู่2 ชั่วโมงเต็ม หัวหน้าที่พามาก็ยังไม่มีวี่แววที่จะกลับมาตามที่บอกไว้ ต่างคนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก จนเจ้าหน้าที่รปภ.อดรนทนไม่ได้ ต้องเข้ามาสอบถามว่า คอยอะไร ใครยังอยู่ในห้องน้ำหรืออย่างไร ทำไมยังไม่ไปไหนอีก ทุกคนหันมามองหน้ากัน ไม่มีคำตอบว่าคนพามาไปไหน ทำไมถึงทิ้งพวกเราไว้ที่นี่ จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบถามพวกเรา แต่ละคนว่ามาถึงหาดใหญ่ได้อย่างไร และจะไปไหนต่อ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า จะไปทำงานประเทศนอกมารอเครื่องบิน แต่ละคนมีแค่กระเป๋าเสื้อผ้า เงินทองหมดเกลี้ยงกันทุกคน หวังไปตายเอาดาบหน้า เพราะความเชื่อมั่นว่างานคอยอยู่ โสภาขึ้นโรงพัก ทั้งหมดถูกนำไปสถานีตำรวจเพื่อสอบสวนตามหาผู้นำทางซึ่งหายตัวไป แต่ก็ไม่มีใครรู้จักชื่อเสียงเรียงนาม ทุกคนเรียกว่าหัวหน้าเหมือนกันหมด เพราะเป็นผู้พามาจนถึงหาดใหญ่ ความหวังทั้งหมดพังทลายเสียงโหวกเวกเหมือนผึ้งแตกรัง เมื่อรู้ตัวว่าถูกหลอกมาทำงาน เงินโสภาที่มีติดอยู่ในตัวไม่ถึง100 บาท หมดไปกับค่าอาหารและน้ำดื่ม ทั้งตัวมีแต่กระเป๋าเสื้อผ้า ซึ่งขณะนี้มีความรู้สึกว่ามันหนักเหลือเกิน ไม่มีแรงแบกมันไปไหนๆอีกแล้ว จนเกือบจะโยนทิ้งถังขยะหน้าโรงพักให้พ้นหูพ้นตาไปเสีย ใจของโสภาหล่นมาถึงตาตุ่ม อายเหลือเกินที่ถูกหลอกให้มาทำงาน หวังว่าจะร่ำรวยเหมือนผู้อื่น ที่ดินแปลงสุดท้ายหลุดลอยไป พร้อมกับงานเลี้ยงที่มีผู้มาแสดงความยินดีกันทั้งตำบล บัดนี้มีแต่เสียงร้องของท้องที่หิวโหย เสียงลมที่ผ่านหูจนอื้ออึง เดินออกจากสถานีตำรวจด้วยความว่างเปล่า ตั้งใจจะกลับบ้านที่กกสะทอนยังไงก็บ้านของเรา มีลูกมีเมียคอยการกลับมาของโสภาแม้จะมามือเปล่า บ้านยังเป็นสวรรค์ของโสภา ต้องกลับไปให้ได้ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนอย่างไร สำเนียงคนหาดใหญ่ อาหารการกิน ต่างกับบ้านกกสะทอนราวกับคนละโลก จุดมุ่งหมายของโสภาคือสถานีรถไฟ เพื่อกลับบ้านเกิดที่มีคนคอยต้อนรับและให้อภัย ทั้งตัวมีเงินอยู่3 เหรียญ เป็นเงินเหรียญ3 บาทที่มีค่าที่สุดขณะนี้ มือกำเหรียญบาทเหมือนกำเพชรที่มีค่า เหงื่อท่วมมือ คลำที่คอมีตะกรุดของหลวงพ่อที่ร้อยเชือกคล้องคอมาหลายสิบปีแล้ว